หลงทางเสียเวลา หลงช้างป่าลืมนกลืมกาไปหมดนะครับ นานทีปีหน จะได้ยนต์ภาพแบบนี้นะครับ เนื่องจากพี่ๆน้องๆ ช่องหลักคือ DxShutter ส่วนมากก็จะเป็นแฟนคลับช้างป่าเขาใหญ่นะครับ บรรณาธิการก็เลยสั่งลงไป ช้างเขาใหญ่ต้องมาก่อนนะครับ แต่เมื่อช้างป่า ไม่ออกมาโชว์ตัว คืนจะมัวแต่นั่งเฝ้า ก็มีแต่ความเงียบและเหงาเท่านั้นเองนะครับ ว่างๆวันนี้ จึงมีโอกาสเข้าวัดบ้างนะครับ ไม่ได้เข้าวัดฟังธรรม แต่ก็พร้อมที่จะนำคำสอนมาปฏิบัตินะครับ และก็วงเล็บว่า เท่าที่พอจะปฏิบัติได้นะครับ เราไปถ่ายนกในวัด ก็จะอึดอัดนิดหน่อยนะครับ เหตุผลที่อึดอัด เพราะต้องทำตัวลับๆล่อๆ บางทีก็มีต่ำช้าบ้างนะครับคำว่าต่ำช้า ก็คือทำตัวช้าๆ ก้มตัวต่ำๆนะครับ เพื่อทำตัวให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อม ไม่เช่นนั้นก็ไม่สามารถถ่ายได้นะครับ จริงๆ แล้วเป้าหมายของเราวันนี้ คือค้างคาวแม่ไก่นะครับ ที่วัดหนองสีดาอำเภอเมืองสระบุรีนะครับ สถานที่แห่งนี้ถือว่าอุดมสมบูรณ์มากๆนะครับ เราเจอค้างคาวแม่ไก่ เราเจอปลาช่อน แต่ยังไม่เจอแม่ของปลาช่อนนะครับ ไก่แก่แม่ปลาช่อน ในวัดนี้เรายังไม่เห็นไก่นะครับ เราจึงต้องมาดูนกแทนนะครับ นกทางขวามือที่สีค่อนข้างจะสดใสฉูดฉาด คือนกยางกรอกพันชวานะครับ ชุดขนพร้อมผสมพันธุ์ ส่วนตัวด้านหน้า น่าจะเป็นลูกน้อยเกิดใหม่นะครับ วัยกำลังสดใส น่าจะยังไม่เข้าอนุบาลด้วยซ้ำไปนะครับ ส่วนตัวใหญ่สีขาวๆที่ผ่านหูผ่านตาท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะครับ นี่นะครับ ที่บินตัดไปเมื่อสักครู่นะครับ เป็นนกยาง เรียกกันว่านกยางโทนน้อยนะครับคำว่านกยางก็รู้กันว่าจะสีขาวๆส่วนคำว่าโทนก็ชัดเจนนะครับ ชอบอยู่เพียงลำพัง อาจจะตัวไม่ใหญ่มาก จึงเรียกว่านกยางโทนน้อยนะครับ การถ่ายภาพของเราวันนี้ เราเน้นที่นกยางกรอกพันชวานี้นะครับ นี่ดำๆมองๆนะครับ นี่ครับโฉบนะครับ ตัวด้านบนก็มีนะครับ ตัวที่เดินมานี้นะครับคือ นกยางโทนน้อยนะครับ บางทีก็จะมีนกยางเปียด้วยนะครับ ยางเปียบนหัว จะมีเส้นขนยื่นออกมา คล้ายๆกระถักเปียนะครับ
เบ็ดได้ตอนปลา
จึงเรียกว่านกยางเปีย
ใหญ่
เขาได้ปลาบ้างหรือเปล่า
วันนี้เราถ่ายมาแบบยาวๆนะครับ ถ่ายมาค่อนข้างจะเยอะ ครั้นจะให้เราบรรยาย
ตัวใหญ่มันตายอยู่ตรงนี้
ก็ไม่สามารถบรรยายได้ตลอดรอดฝั่งนะครับ ท่านผู้ชมก็ฟังเสียงต้นฉบับ เสียงจ๊อกแจ๊กจอแจ คือเสียงค้างคาวแม่ไก่นะครับ เราจะให้ท่านผู้ชมดูกันแบบยาวๆนะครับ
ตามต้นสน
มีการจับกุ้งหอยปูปลา ตัวเล็กบ้างตัวใหญ่บ้างนะครับ ตัวข้างบนค่อนข้างจะเท่นะครับ เกาะหัวและชะโงกหน้าลงมา ส่วนตัวนี้จับปลาได้แล้วนะครับ ดูลักษณะการกินปลาของเขานะครับ เราจะงดเสียงบรรยาย เพื่อท่านผู้ชมดูและฟังเสียงต้นฉบับนะครับ
พ่อบอกว่าอยากไปถ่ายที่ทุ่งนา นี่ไง นี่ไงไอ้เปล่าหายไม่ได้ ภาพมันจะด้วยภาพมันไม่เป็นไง ไม่เป็นแบบเฟรม